สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung นะครับ ตอนนี้เกม Minecraft กับ Minecraft มัดเอาชีวิตรอด RLCraft กันอีกแล้ว ซึ่ง เราจะผจญภัยในครั้งนี้ดี หรือเปล่า Iron Golem ใช่ไหม Iron Golem เราควรผจญภัยไหม ฉันว่าเราควรผจญภัยนะ เฮ้ย แต่นายมีเลือดน้อยแล้วอะ ขอบคุณนะ อืมอืมอืม อืม ปิดประตูดีกว่าเพราะ มีแต่สิ่งอะไรน่ากลัวน่ากลัวที่สามารถเข้าบ้านเรามาได้หมดเลย อืม บ้านนี้ยังไงล่ะ ไป ไปแล้วว่าเราผจญภัยตรงนี้ต่อดีไหม เราจำได้ว่าในบ้านเนี้ย <coughs> น่าจะมีของ <coughs> อืม ไอหนัก ไอหนักเลย อ่าฮะ ไม่มีอะไรเลย เสียงดีจริงๆเลย เอ้ย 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 มีอีก มีอีกนี่หว่า มีอีกนี่หว่า พอดีมันมีสูงมาก กรุณาขอของหน่อย ดี หนีเลย ไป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  ไม่มีที่เอนชานให้เราด้วย ไปเราผจญภัยตรงนี้ก็ถือหวังว่าเราจะไม่โดนตัวอะไรสักอย่างฆ่าตาย ใช่ไหม เนาะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ หรือเปล่าวะ แค่ขอร้องว่าเราไม่ตายก็พอ แต่ถึงเราตายมันก็บอกจนเราตายอยู่ดีแหละ ถ้าเจออะไรที่มันดูอันตรายอันตรายเนี่ย เราก็แค่ปักเวสโซนไว้ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ อาจจะไม่มีอะไร เฮ้ย เราเจอเวลแล้ว เราเจอที่ปั๊มเวลดีๆแล้ว อืม หนังสือไล่หมด อะไรวะเนี่ย แอปเปิลทองอะไรกันน่ะ มีอะไรเนี่ย เต็มตัวไปหมดเลยเราเนี่ย ในตัวเราเนี่ย พาสเตอร์ อืม โอ้ย นี่แหละ ของดี ของดีกว่าเนื้อ ของ ของดีกว่าอะไรเลย เป็นชั้น นี่อะไร มีแค่เนี้ย เบอร์ เฮ้ย แต่นั่นมันอะไรอะ มันคือบ้านที่ไม่ใช่บ้าน โอเค มันคือบ้านที่ อ๋อ อ่า นึกว่าแบบจะไม่โหลดตลอดกาลสิ ตัวไม่ ตัวอะไรไม่รู้อะ ฆ่าก่อนอะ ตรงนี้มีเหล็กเยอะ หอศูนย์ศูนย์หนึ่ง เออ เอสศูนย์ศูนย์หนึ่งดีกว่า ขี้เกียจเขียนยาวอะ เฮ้ย เราเดินบนอากาศได้นี่วะ เฮ้ย แมปไม่โหลดเลยนี่ ฮะ ชืบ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  เบอ เราควรไปไหนดีนะ น่าจะเดิน ไปทางนี้น่าจะดีกว่านะ ทางนี้แหละ สำรวจโลก โอเค หนี หนีแล้ว โอ้โหเริ่มร้อนแล้ว มันเริ่มร้อนแล้ว ร้อนมาก โอ้ โอ้ร้อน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 เร็วเร็วเร็วร้อนร้อนร้อนโอ้ย เสียชีวิตแล้ว บ้านหลังนี้เราอยู่ได้ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ คลอกดาว หก นี่นี่เลยดีเรียกว่าการผจญภัยของเรา โอเคเราผจญภัยตรงนี้เลยดีไหม เนี่ยเดินแยกไปทางนี้เรายังไม่เคยเดินแยกไปทางนี้เลย เอ้ย อืมแป๊บนึง เราปลอดภัยอยู่นี่หว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นแม้แต่นิดเดียว เราจะปรับโหมดปลอดภัยเพื่อการอยู่รอดของเรา เพราะเราไม่อยากจะ No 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 โอ้นี่มันไฟป่านี่นะนี่มันไฟป่าน่ากลัว เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น อือหือ เกาะ ปกติ เชื่อถือได้ เพราะเราเคยมาเยือนที่นี่แล้ว มีแต่เกาะ แต่น่าจะไม่มีเกาะเพชรแน่ๆ ข้ามเจออะไรหน่อยเถอะ ขอร้อง เจออะไรที่มันดีกว่านี้ ขอร้อง please อืม ในนี้ตอนตรงนี้มี <gasps> โอ้เยี่ยมยอด แต่มันพังไปแล้ว เอาเยามาจะสเกลตัด โอ้โห มันเป็นที่ร้าง มันไม่ดีเลย <coughs> เฮ้ยนั่นมันอะไรนั่นน่ะเฮ้ย เฮ้ยหมู่บ้าน หมู่บ้านที่สอง มีของให้เราเพียบ มีหมา เยี่ยมยอด โอ้ blacksmith โอ้ blacksmith เราต้องการเจอสิ่งนั้นไอ้สิ่งที่มันเป็น blacksmith อัปเกรดอะ ทุกคนเขารู้สินะ เพราะทุกคนน่าจะเคยเอ่อ โอ้โหที่น่าสนใจคือสิ่งนี้นะเอ้ยเราเจอของหลายๆอย่างอยู่นะ เจอหลายอย่างอยู่นะ เออ สิ่งที่เราจะเอาก็ มีไม่ว่า ก็มีอยู่นี่ว่ะ หนึ่งอันพอ ไปแค่นั้นแหละ เก็บอะไรไว้ดีว่า เก็บไปให้หมด เก็บไปให้เกลี้ยง เก็บไปให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ ซาก เออ เออ จะร้อนตายอยู่แล้ว จะร้อนตายอยู่แล้ว ร้อน โอ้ ร้อนแรงดังกับไฟเออร์ เอ้ย ดราก้อน อืม This is not ชาลาลา อืม อ๋อ ไม่จริงจริงดองอืม เก็บขนมปังไว้ได้ เอ้ย เก็บไม่ได้นี่หว่า อ่า ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีนี่อยู่อะ อู้ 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 ตาย เราตาย เราตาย โอ้ นี่นี่นี่ คนเทพๆเดี๋ยวจะตายเพราะ แบบว่า อากาศร้อนจนตายอย่างเงี้ย คิดได้ไงเนี่ย เกมนี้นี่ช่างคิดซะเหลือเกินนะเนี่ย อ่า ดีขึ้น ขอต้นองุ่นไปสักต้นนะ อ่ะ ฟื้นฟูละ ไปเถอะ เราต้องออกสำรวจต่อไป ถ้าเรารู้สึกเหมือนแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเราก็ นี่มีอะไรบ้างเอ่ยนะ มีไบโอมใหม่ด้วยเฮ้ย ช่างน่าสนใจ จริงๆ แต่ในนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ไป ไปต่อ เผื่อจะมีอะไรที่มันอย่างเช่น Blacksmith Upgrade อ่ะ นี่ทำงี้นี่ชอบชอบอ่ะ <coughs> ไม่มีอะไรใหม่แล้วเนี่ย เกาะวางไว้อีกแล้ว เกาะนี้มีทำไม มันดูซูสมากเลย มันช่างซูสซะจริงๆ มันซูส เอา เอาหิวน้ำ น้ำสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อืม จะไม่มีซัมติงในแถวนี้จริงๆอะเนี่ย เดี๋ยวนี้ค่อยกลับมาแล้วกัน เราอยากรู้ว่ามันจะมี Blacksmith Upgrade หรือเปล่า เพราะหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้มันน่าจะมีอะนะ โอ้ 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 ไปกันเถอะ หา Blacksmith Upgrade ต่อ มี Blacksmith Upgrade แล้วก็จะมีชุดเกราะเพชร ชุดเกราะต่างๆให้เรา แต่มันไม่มี อืม นี่เดี๋ยวผจญภัยไม่ตาย รอด รอด บอกเลยว่ารอด แต่ทำไมเราไม่จับหมาแถวนั้นมาด้วย โอเคนะเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยกันนะครับ บาย